สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้เราจะตำน้ำพริกจี้กุ่งกันนะเจ้า อันนี้เป็นจี้กุ่งป่านะเจ้า จะมีกลิ่นหอมกว่าจี้กุ่งเลี้ยงเนาะ คั่วไส้เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มพร้อมบ่าน้อย พร้อมหอมแดงนะเจ้า ไปหน้าเตากันเลยนะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำลงไปนะเจ้า บ่าน้อย จี้กุ่ง หอมแดงนะเจ้า ใส่กระทะลงไปเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะต้มหื้อสุกไปพร้อมๆ กั๋นนะเจ้า สุกเรียบร้อยก็ตักใส่ภาชนะพักให้เย็นนะเจ้า ในส่วนของพริกหนุ่มก็มาย่างมาจี่เหียก่อนนะเจ้า ปะ ไปตำน้ำพริกกั๋นเลยนะเจ้า เกลือป่นใส่ลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า พริกจี่ กระเทียมนะเจ้า ใส่ครกลงไปเลยเนาะ โขลกให้ละเอียดนะเจ้า อ่า เสร็จเรียบร้อย มาดูในส่วนของจี้กุ่งนะเจ้า อ่า แม่จะลาบหื้อก่อนนะเจ้า จี้กุ่งเป๋นแข้งเป๋นขาเป๋นหัวมันแข็งนะเจ้า ก็มาลาบให้ละเอียดนะเจ้า ตามด้วยบ่าน้อยต้มนะเจ้า มาหั่นมาซอยแล้วก็สับให้ละเอียดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยเฮาก็เทใส่ครกลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยจี้กุ่งตี้เฮาสับตะกี้นะเจ้า มาโขลกจนละเอียดนะเจ้า จนเป๋นเนื้อเดียวกั๋นเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็เทใส่ถ้วยใส่ชามนะเจ้า ตามด้วยน้ำต้มสุกนะเจ้า น้ำต้มบวบเฮานี่แหละเจ้า อ่า เสร็จเรียบร้อยก็หั่นซอยต้นหอมผักชีใส่ลงไปนะเจ้า คนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า น้ำพริกจี้กุ่งนะเจ้า กิ๋นกับหน่อต้มนี่ลำขนาด